สวัสดีค่ะ Decoder ชมจิดาภานะคะ พบกับ ชมเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเชื่อมจิตภายในฟังเสียงหัวใจตัวเองค่ะนะคะ เป็นการฝึกฝนจิตนะคะที่ทำให้เราเนี่ย ได้สัมผัสนะคะเสียงของหัวใจเราเสียงของความรู้สึกของเรานะคะ ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อาจจะแคร์ความรู้สึกนะคะของคนอื่นหรือว่าเราปล่อยให้เสียงของคนอื่นนะคะหรือว่าเสียงในหัวของเราอ่ะ มันดังมากกว่าเสียงในหัวใจของเรานะคะมันดังมากกว่าเสียงของความรู้สึกของเรา แต่วันนี้ค่ะเราสามารถจะ ไปรับรู้นะคะแล้วก็สัมผัสถึงความรู้สึกลึกๆความรู้สึกที่ ข้างในลึกๆว่าเรารู้สึกยังไงนะคะแล้วก็ เสียงภายในของเราค่ะเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นการฝึกฝนจิตนะคะเบื้องต้นขั้นพื้นฐานนะคะแต่ถ้าเราฝึกอย่างต่อเนื่องหรือนะคะเราสามารถสัมผัสจิตภายในของเราเนี่ย ได้อย่างชัดเจนแล้วก็แม่นยำที่สุดค่ะนะคะ เราก็จะ ใช้ความรู้สึกนะคะนำทางนะคะใช้หัวใจของเรานำทางนะก็จะทำให้เราเนี่ย มีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็มีชีวิตที่สมดุลนะคะ ภายในของเราก็จะเชื่อมโยงนะคะทุกๆนะคะสรรพสิ่งนะคะบนโลกใบนี้ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจนะคะสำหรับวันนี้ภาคปฏิบัติค่ะก็เป็นการนะคะ ใช้ความเงียบนะคะความสงบของเรานะคะ หรือการอยู่กับตัวเองในท่าที่สบายนะคะ นั่งเฉยๆค่ะไม่ต้องทำอะไรนะคะแล้วก็ไม่ต้องพ่นลมไม่ต้องเป่าลมหายใจไม่ต้องหายใจเข้าลึกๆนะคะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะอยู่กับความสงบอยู่กับความเงียบนะคะ ประมาณ15นาทีนะคะค่อยๆสัมผัสกับ หัวใจของตัวเองค่อยๆหาความรู้สึกของตัวเองนะคะให้ได้ ไม่ว่าเราเจอเรื่องอะไรที่ท้าทายนะคะหรือว่าการใช้ชีวิตของเรา นะคะ เราเจออารมณ์ต่างๆนะคะที่ ทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ทางด้านลบหรือว่าด้านดีนะคะ วันนี้เราจะค่อยๆกลับมาฟังเสียงของหัวใจของเรา ฟังเสียงของความรู้สึกของเราค่ะ นั่งในท่าที่สบายนะคะนั่งลืมตาก็ได้หลับตาก็ได้นะคะ นั่งในท่าที่สบายที่สุดแล้วก็นั่งอาจจะนั่งอยู่เฉยๆนะคะ แล้วเราค่อยๆสัมผัสกับหัวใจของเรานะคะ ค่อยๆมารู้สึกนะคะกับหัวใจของเราค่ะ ค่อยๆสัมผัสนะคะเข้าไป เป็น วิธีที่ง่ายมากๆเลยนะคะวิธีนี้ แต่เวลาเราทำจริงๆค่ะนะคะ เราก็จะไปเจอนะคะ ความรู้สึกที่มันว้าวุ่นใจนะคะความรู้สึกที่มันแบบ ทำให้บั่นทอนพลังภายในของเราเนี่ยมันถดถอยลงไปนะคะหรือว่า มันทำให้เราเนี่ย กังวลใจนะคะ ความรู้สึกที่เป็นด้านลบทั้งหมดค่ะนะคะ เราค่อยๆทะลุความรู้สึกนั้นลงไปนะคะไปเหมือนคนที่เฝ้ามองอะค่ะ เราไปเฝ้ามองนะคะเราไปดูว่าความรู้สึกของเราอะไรมันจะผุดขึ้นมานะคะ แล้วค่อยๆนะคะส่ง รอยยิ้มนะคะเบาๆผ่านหัวใจของเรานะคะเพื่อเชื่อมโยง กับเสียง ในหัวใจของเราค่ะ นะคะ ชมก็ได้รหัสนะคะจากเสียงของ ความรู้สึกนะคะเสียงของหัวใจของชมนะคะก็ เป็นรหัสที่เชื่อมโยงนะคะในการใช้ชีวิตก็คือ เริ่มต้นใหม่ในทุกๆวันนะคะให้ดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่า เราใช้ชีวิต ที่เรากำลังฝึกฝน ประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะการเริ่มต้นใหม่ที่ดีในทุกๆวันค่ะ มันเป็นความรู้สึกแรกนะคะที่ ทำให้เราเนี่ย ปรารถนานะคะที่จะเรียนรู้ปรารถนาที่จะมอบสิ่งดีๆนะคะหาโอกาสดีๆแล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอะค่ะให้กับตัวเราเองนะคะได้อย่าง ง่ายดายนะคะแล้วก็ได้อย่างแบบ มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ค่อยๆสัมผัสลึกลงไปนะคะในความรู้สึกก็จะมีรหัสนะคะที่ส่งที่พรั่งพรูออกมาจากภายในนะคะ สัมผัสลึกลงไปค่ะ สัมผัสลึกลงไปนะคะลึกลงไปในหัวใจของเราค่ะ พอเราสัมผัสถึงตรงนี้นะคะ เราจะรู้สึกว่า ความรู้สึกของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ หัวใจของเราเนี่ยเขากำลังต้องการอะไรหรือว่าเขากำลังจะส่งสัญญาณบอกอะไรบางอย่างกับเรานะคะ เราก็จะค้นพบนะคะ ความรู้สึกที่แบบว่า กำลังใจค่ะ คนที่จะให้กำลังใจตัวเองได้ดีที่สุดก็คือเสียงของเรานะคะคำพูดของเราแล้วก็ความรู้สึกนะคะ ที่เรากลับลงมานะคะ มอบกำลังใจนะคะ ให้กับตัวเราเอง ให้กำลังใจว่าเราทำได้นะคะ เราโชคดีนะคะ เรามีชีวิตที่ดี เรามีความสุขได้นะคะ เรา สั่นสะเทือนนะคะ พลังงาน สิ่งดีงามที่อยู่ภายในของเราเนี่ย ได้ออกไปนะคะ อย่าง พรั่งพรูนะคะ อย่างเป็นสนามพลังงานนะ อย่างเป็นคลื่นความถี่จากภายในของเราเนี่ยออกไปสู่ภายนอกได้นะคะ ไม่ว่าเราทำงานนะคะ หรือว่าเผชิญ กับการใช้ชีวิตนะคะ แบบไหนนะคะ ให้ทุกๆคำพูดของเราค่ะ สื่อสารกับเสียงความรู้สึกของเราในหัวใจนะคะ ไม่ว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ ให้คำพูดของเราเป็นการ confirm ลงไปค่ะ เป็นการตอกย้ำนะคะ ความรู้สึกของเราเนี่ย ให้แข็งแรงขึ้นให้ชัดขึ้นนะคะ ส่งผ่านความรู้สึกของเราลึกลงไปค่ะ ลึกลงไปนะคะ เชื่อมโยงกับหัวใจตรงนี้นะคะ ได้อย่างทรงพลังที่สุดนะคะ และรู้เลยว่านะคะ เสียงของ หัวใจของเราค่ะ มันจะดังกึกก้องค่ะ จากภายในของเรานะคะ และเราจะไม่ปล่อยให้เสียงภายนอกนะคะ หรือว่าเสียงของใคร มาดังมากกว่าเสียงของหัวใจของตัวเราเองค่ะ ก็เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ขั้นพื้นฐานเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าท่านฝึกบ่อยๆนะคะ ท่านก็จะ สามารถรับรู้ความรู้สึกภายในนะคะ ที่ มันผุดขึ้นมาหรือว่า ความรู้สึกลึกๆของตัวท่านเองน่ะ เป็นแบบไหนเป็นยังไงและรู้สึกยังไงนะคะ เราจะค่อยๆถอดรหัสชีวิตของตัวเราเอง และก็เราก็จะสามารถ confirm นะคะกับความรู้สึกกับเสียงของหัวใจของเรานะคะ ได้อย่างแนบแน่นที่สุดนะคะ ก็เป็นแบบฝึกหัดนะคะในขั้นพื้นฐาน แต่ถ้าฝึกบ่อยๆค่ะ มันจะลงในระดับลึกลงไปนะคะ ลึกลงไปจนไปเห็นความรู้สึกของเรานะคะ หลายๆอย่างที่อยู่ภายในของเรานะคะ ก็ติดตามแล้วก็ฝึกย้อนหลังได้นะคะ ทุกๆคลิปของเราในเพจนะคะ DECODE Life นะคะ เป็นโค้ชถอดรหัสนะคะ นักโค้ชที่มีประสบการณ์แล้วก็ผ่านเคสนะคะ มากกว่า 2,500 เคสนะคะ มาสเตอร์พี่ไก่กับชมก็ยินดีนะคะ ที่จะพาทุกๆท่านปลดล็อกนะคะ แล้วก็เคลียร์สิ่งที่ติดค้างนะคะ ที่มันเป็นอุปสรรคนะคะ ที่ทำให้ตัวท่านเองเนี่ยไม่สามารถต่อยอดทั้งแบบการฝึกฝนแล้วก็แบบการใช้ชีวิตนะคะ เราสามารถโทรมาปรึกษาพูดคุยนะคะ แล้วก็ส่งคอมเมนต์นะคะในสิ่งที่ท่านรู้สึกว่าท่านกำลังนะคะ เจอสถานการณ์อะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่ 063-326-5699 ค่ะ และฝากผลงานของ DECODE นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะคะ DECODE Life นะคะ นักถอดรหัสนะคะชีวิต ทุกๆคลิปของเราก็จะอยู่ในช่อง YouTube ฝากกด Subscribe นะคะ กดแชร์เพื่อส่งต่อส่งมอบให้กับคนที่คุณรักนะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ชมก็ใช้เวลาเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามนะคะ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ 2 ทุ่มนะคะ กับการตั้งรหัสชีวิตที่จะพาคุณสั่นสะเทือนนะคะ หัวใจของคุณนะคะ แล้วก็ confirm กับรหัสในการตั้งรหัสใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ มาสเตอร์พี่ไก่ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ